ภาพชีวิตของคนตรงปากคลองสามช่องเหนือ ไม่ว่าจะเป็นคนหาปู คนเลี้ยงปลาในกระชัง ปลาเก๋า หรือชายหญิงที่ลงหาหอยหวานยามน้ำลง เป็นภาพที่คุ้นเคยและสามารถหาดูได้ในทุกครั้งที่เดินทางผ่านเข้าไปในอาณาจักรของป่าชายเลน แต่นั่นเป็นอดีตที่กำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในป่าชายเลนเปลี่ยนแปลงไปมาก ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากผลกระทบที่เกิดในป่าชายเลน ซึ่งนอกเหนือจากจะนำวิถีชีวิตใหม่มาให้ผู้คนในละแวกนั้นแล้ว ผลที่เกิดตามมายังต่อเนื่องมาถึงชีวิตมากมายมหาศาลในห้วงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เมื่ออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของสรรพชีวิตในป่าชายเลนล่มสลาย นั่นหมายความว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดกับวงวัฏฏะของชีวิตอีกนับหมื่นนับแสน มันได้คืบคลานมาถึงมนุษย์แล้ว 9 นาฬิกา คณะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการบุกรุกตัดไม้และทำลายป่ากรมป่าไม้ กำลังวางแผนในการออกปฏิบัติงานในวันนี้ พื้นที่ซึ่งอยู่ในขณะปฏิบัติงาน คือเขตพื้นที่ป่าในจังหวัดพังงา หน่วยงานนี้มีหน้าที่ออกสำรวจพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งมาว่ามีการบุกรุกหรือลักลอบตัดไม้ เมื่อตรวจเช็คเป็นที่แน่นอนแล้วก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปจับกุม ชุดปฏิบัติการแบ่งออกเป็น2ชุด กระจายออกสู่พื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ในขณะที่ชุดปฏิบัติการอีกชุดหนึ่งเตรียมตัวทำการสำรวจทางอากาศ เฮลิคอปเตอร์จากกองบินเกษตรเป็นผู้ประสานรับภารกิจนี้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมปราบปรามการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าจากจังหวัดตรัง แผนบินในวันนี้คณะทำงานต้องการบินสำรวจพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งมีข่าวแจ้งมาว่ามีนายทุนรายใหญ่และผู้มีอิทธิพลเข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลน การสำรวจทางอากาศจะทำให้เห็นสภาพป่าได้กว้างไกล โดยสามารถตรวจเช็คกับแผนที่ป่าไม้ถึงขอบเขตป่าสงวนได้อย่างชัดเจน หากการตรวจพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจริง ก็จะจัดส่งชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าดำเนินการจับกุม เป็นการปฏิบัติการที่ทันต่อเหตุการณ์และสามารถลดปัญหาการทำลายป่าไปได้พอสมควรในปัจจุบันนี้ จากสถิติพื้นที่ป่าชายเลนทั่วประเทศไทยที่รวบรวมไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2504 ปรากฏว่า มีพื้นที่ป่าชายเลนอยู่ถึง 2,299,375 ไร่ แต่จากข้อมูลการสำรวจล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2529 พบว่า มีพื้นที่ป่าชายเลนเหลืออยู่แค่ 1,227,674 ไร่ ลดลงถึง 1,071,701 ไร่ ในช่วงระยะเวลาเพียง 25 ปี โดยมีสาเหตุสำคัญของการบุกรุกในระยะแรกจากการตัดไม้เพื่อใช้เผาถ่านจนเกินกว่าศักยภาพของการผลิตป่า ตัวเลขจากกรมป่าไม้ในปีพุทธศักราช 2522 พบว่า พื้นที่ป่าสัมปทานมีศักยภาพในการผลิตประมาณปีละ 9.50 แสนตัน ในขณะที่เตาเผาถ่านมีความต้องการไม้ฟืนสูงถึงประมาณปีละ 1.50 ล้านตัน ก่อให้เกิดการลักลอบตัดไม้เพื่อนำมาเผาถ่านและนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆด้วย แต่หลังจากปีพุทธศักราช 2522 การบุกรุกป่าชายเลนเพื่อใช้เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้กลายมาเป็นปัญหาสำคัญโดยเฉพาะในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานี้มาก จังหวัดพังงาเป็นพื้นที่ซึ่งสำรวจพบว่ามีป่าชายเลนมากที่สุดคือ 227,625 ไร่ ภาพจากเฮลิคอปเตอร์ที่เรามองเห็นในวันนี้ จึงยังเห็นสภาพป่าชายเลนกระจายตัวเป็นแนวเขียวยาวตามชายฝั่งทะเล แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่เราเห็นแซมสลับป่าเขียวเป็นช่วงๆคือบ่อสี่เหลี่ยมขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างหลายบ่อ บ้างก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งที่สมบูรณ์แล้ว บ้างก็ยังเป็นสภาพป่าถูกถักถางเตรียมขุดเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งต่อไป แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านากุ้งส่วนใหญ่ในจังหวัดพังงาเป็นพื้นที่ซึ่งมีนส.3 จะมีเพียงไม่กี่รายเท่านั้นซึ่งเข้ามาลักลอบขุดบ่อเลี้ยงกุ้งในผืนป่าสงวน ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ก็ได้จัดการตักเตือนให้เร่งออกไปจากพื้นที่โดยเร็ว แต่ปัญหารุนแรงเนื่องจากการเปลี่ยนสภาพป่าชายเลนมาเป็นนากุ้งจะมีมากในแถบจังหวัดภาคตะวันออกคือจันทบุรีและตราด การบินสำรวจพื้นที่ป่าชายเลนรอบอ่าวพังงาในวันนี้ เราจึงยังได้มีโอกาสเก็บภาพผืนป่าชายเลนที่งดงามและสมบูรณ์ไว้ได้ แต่ไม่มีใครทราบว่า ภาพที่ได้เห็นอยู่ขณะนี้จะมีเหลืออยู่นานสักเท่าไหร่ ก่อนที่การตื่นตัวในเรื่องการทำนากุ้งจะส่งผลกระทบมาสู่ผืนป่าแห่งนี้มากกว่าที่เป็นอยู่ การเปิดพื้นที่ทำนากุ้งได้ก่อผลกระทบอย่างรุนแรงขึ้นทุกที เนื่องจากกุ้งที่เลี้ยงโดยเฉพาะกุ้งกุลาดำมีราคาสูงให้ผลผลิตเร็ว และสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาอันสั้น จึงทำให้ธุรกิจการเพาะเลี้ยงกุ้งขยายตัวอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลล่าสุดโดยประมาณในปีพุทธศักราช 2530 มีพื้นที่นากุ้งทั้งหมดบริเวณชายฝั่งทั่วประเทศประมาณ 689,120 ไร่ หรือ 64.3% ของพื้นที่การใช้ประโยชน์ป่าชายเลนทั้งหมด ซึ่งนับเป็นการทำลายป่าชายเลนเพื่อธุรกิจนี้มากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชายเลนเพื่อกิจกรรมอื่นๆ การทำนากุ้งโดยการตัดไม้ป่าชายเลนจนหมดนั้น มีผลกระทบต่อลักษณะทางกายภาพและเคมีภาพของน้ำและดิน ตลอดจนสภาพภูมิประเทศหลายอย่าง ระดับความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดจะขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่นากุ้ง การเปิดป่าเพื่อทำนากุ้งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้น คันนาจะเป็นตัวกั้นการขึ้นของน้ำทะเล ทำให้ความเค็มของน้ำเพิ่มขึ้น เป็นการลดธาตุอาหารที่ได้โดยตรงจากป่าชายเลน อีกทั้งการพังทลายของดินและน้ำเสียที่ปล่อยออกมาจากนากุ้ง สิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อการสืบพันธุ์ การเจริญเติบโตของสัตว์น้ำ เกิดการเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อาหารและความสมดุลธรรมชาติของระบบนิเวศป่าชายเลนและระบบนิเวศใกล้เคียง ผลกระทบที่เกิดเป็นห่วงโซ่ตามมาเป็นสิ่งซึ่งเห็นกันไม่ชัดเจนนัก แต่หากเราลองนึกย้อนกลับไปในอดีต ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรสัตว์น้ำจำนวนมาก เรือประมงแต่ละลำที่ออกทะเลจะกลับมาพร้อมกับกุ้งหอยปูปลาเต็มลำเรือ อาชีพการทำประมงจึงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ติดอันดับของคนไทย แต่ปัจจัยที่เอื้อต่อการทำประมงทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไป ผลผลิตจากประมงทะเลในปัจจุบันนี้ลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะในบริเวณอ่าวไทยซึ่งเคยได้ผลผลิตสูงก็ลดลงอย่างน่าใจหาย แม้จะมีสาเหตุจากหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ การลดลงของป่าชายเลนรอบอ่าวไทย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหาร แหล่งพักอาศัย และแหล่งฟักเลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำจำนวนมาก เมื่อป่าถูกถาง ไม้ถูกตัด ร่มเงาของไม้ที่เคยให้ความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ต่างๆก็หมดไป ความร้อนจากแสงแดดทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นและเกิดความเค็มมากขึ้น อันมีผลกระทบต่อประชากรพืชและสัตว์ เช่นปูก้ามดาบบางชนิดที่ไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงและการเปลี่ยนแปลงความเค็มได้ ทำให้ต้องตายหรืออพยพย้ายถิ่นไป แต่จากการศึกษาจะพบว่าปูก้ามดาบชนิดต่างๆเป็นองค์ประกอบสำคัญของป่าชายเลนที่มีบทบาทอย่างมากในห่วงโซ่อาหาร และกระบวนการหมุนเวียนของธาตุอาหารสารอินทรีย์บางชนิด นอกจากนี้อุณหภูมิและความเค็มของน้ำก็ยังมีส่วนกระตุ้นให้เกิดการปล่อยเชื้อสืบพันธุ์ของสัตว์น้ำบางชนิดด้วย การก่อสร้างคันดินเพื่อทำนากุ้งเป็นตัวการสำคัญที่สกัดกั้นการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำในธรรมชาติ และเป็นตัวการทำลายลูกปลาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีการระบายน้ำเพื่อเอาตัวอ่อนของกุ้งในธรรมชาติเข้าบ่อเลี้ยง ตัวอ่อนของสัตว์น้ำอื่นๆได้ตามน้ำเข้าไปด้วย โดยเฉพาะพวกลูกปลา ซึ่งลูกปลาเหล่านี้จะเจริญเติบโตได้ก็ต้องกินลูกกุ้งเป็นอาหาร แต่เนื่องจากราคากุ้งสูงกว่าราคาปลา ดังนั้นชาวนากุ้งจึงมักใช้ยาเบื่อปลากำจัดศัตรูกุ้ง ปลาที่ถูกเบื่อตายเหล่านี้หากได้รับการปล่อยสู่ทะเลให้เจริญเติบโตจะเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เหตุนี้พื้นที่นากุ้งขยายมากขึ้นเท่าใด ปลาก็จะลดจำนวนลงมากเท่านั้น นอกจากนี้ตัวอ่อนของกุ้งที่เติบโตในบ่อเลี้ยงก็จะถูกจับไปขายหมด ไม่มีโอกาสได้ขยายพันธุ์ต่อ เป็นเหตุให้ตัวอ่อนของกุ้งในธรรมชาติลดลงเรื่อยๆซึ่งจะส่งผลเสียต่อชาวนากุ้งเอง ขณะที่ปัญหาขัดแย้งระหว่างระบบเศรษฐกิจกับระบบการจัดการป่าไม้ชายเลนกำลังดำเนินไปอย่างเข้มงวดทุกขณะ เจ้าหน้าที่คณะวิจัยกลุ่มหนึ่งก็กำลังเร่งดำเนินการวิจัยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับป่าชายเลน โดยมุ่งหวังที่จะช่วยรักษาป่าชายเลนไว้ให้มากที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็หาแนวทางการใช้ประโยชน์จากอาณาจักรป่าชายเลนอันยิ่งใหญ่นี้ ให้เป็นไปอย่างเกิดผลเสียน้อยที่สุดต่อระบบนิเวศต่างๆเราคอยติดตามการทำงานของคณะวิจัยกันต่อไปนะครับ ศูนย์วิจัยป่าชายเลนบ้านเหงาอำเภอเมืองจังหวัดระนอง เป็นศูนย์วิจัยที่จัดตั้งขึ้นเพื่อทำการศึกษาเรื่องราวของป่าชายเลนเป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยได้รับทุนสนับสนุนจากยูเนสโกและ UNDP ตั้งแต่ปี 2526 ได้มีการฝึกอบรมและให้ทุนวิจัยแก่นักวิชาการศึกษาป่าชายเลนจากทุกประเทศ มาทำการศึกษาระบบนิเวศแบบที่เรียกว่าสหสาขาวิชาอย่างละเอียด ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกเลือกส่งนักวิจัยจากประเทศต่างๆเข้ามาศึกษา เพราะเห็นว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีปัญหาในการใช้ทรัพยากรป่าชายเลนมากกว่าประเทศอื่นๆและได้เลือกเอาป่าชายเลนที่หงาวจังหวัดระนอง เพราะเป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์และมีการใช้ประโยชน์ในเกือบทุกด้าน เรือของศูนย์นำเราลัดเลาะไปตามลำคลองที่ซอยแยกออกจากคลองหงาว ซึ่งทำให้เราสามารถเห็นความแตกต่างของป่าชายเลนกับป่าบกได้อย่างชัดเจน การปรับตัวของพันไม้ในป่าชายเลนจะมีลักษณะจัดแบ่งเป็นโซนอันเป็นรูปแบบเฉพาะของสังคมพืชในป่าชายเลน ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของดินและความเค็มของน้ำทะเล และการขึ้นลงของน้ำทะเลเป็นสำคัญ สำหรับบริเวณพื้นที่หงาวพบว่า เขตแรกที่เป็นหาดดินเลนที่ค่อนข้างแข็งจะมีไม้พวกไม้แสมลำพูลำแพน ซึ่งเป็นไม้เบิกนำขึ้นกระจายอยู่ ถัดเข้ามาตามริมชายฝั่งจะเป็นกลุ่มไม้โกงกางไม้ประสักพังกาหัวสุมขึ้นปะปน ลึกเข้าไปในบริเวณดินเลนค่อนข้างแข็งจะพบไม้ตะบูน ส่วนแนวสุดท้ายที่ต่อเชื่อมกับป่าบกจะพบไม้เสม็ด ไม้เบิกนำเป็นไม้กลุ่มที่บุกเบิกมาเจริญเติบโตเป็นกลุ่มแรก เนื่องจากสามารถขึ้นได้ง่ายแม้ในดินปนทราย อีกทั้งผลของมันเมื่อตกลงจะลอยน้ำไปได้ไกล หากพบพื้นที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตก็จะหยั่งรากสร้างต้นอ่อนขึ้น มีระบบรากหายใจที่ทนทานต่อสภาพน้ำท่วมได้นาน ไม้เบิกนำจะเป็นตัวการแรกที่สร้างแผ่นดินให้งอกเงยขึ้น เพราะรากของมันจะจับตะกอนที่ไหลมาตามกระแสน้ำเกิดเป็นสันทราย เมื่อทับถมกันมากเข้าจนไม้ชนิดอื่นขึ้นได้แล้ว ไม้เหล่านั้นก็จะเพิ่มการเก็บกักดินขึ้นเรื่อยๆขยายกลายเป็นพื้นแผ่นดินตามชายฝั่ง ซึ่งพวกเราเห็นได้ชัดในพื้นที่เมืองแร่เก่า หลังจากทิ้งร้างไว้เมื่อไม่กี่ปีต่อมา ก็เริ่มมีไม้แสมลำแพนงอกกระจายบ้างแล้ว อีกไม่ช้าป่าโกงกางก็จะกระจายเต็มพื้นที่นี้หากไม่มีอะไรเข้ามารบกวนอีก สำหรับไม้โกงกางซึ่งถือเป็นไม้ที่มีลักษณะเด่นและมีค่าทางเศรษฐกิจสูงกว่าพันไม้ชนิดอื่นๆในป่าชายเลน มีการปรับโครงสร้างรากให้เป็นรากค้ำยันเพื่อช่วยในการทรงตัวให้อยู่ได้ในดินเลน บริเวณชายฝั่งที่มีคลื่นลมแรง ความเข้าใจของคนทั่วไปเข้าใจกันว่า ฝักโกงกางซึ่งเป็นส่วนขยายพันธุ์ของไม้ชนิดนี้จะสามารถกระจายพันธุ์ไปได้ไกลตามแต่ลมและน้ำจะพัดพาไป แต่เมื่อทำการศึกษาเรื่องการกระจายพันธุ์ของโกงกาง โดยทำการศึกษาเปรียบเทียบป่าโกงกางสองแปลงตั้งอยู่คนละฟากคลอง ทั้งสองแปลงเป็นป่าโกงกางซึ่งถูกตัดฟันไม้ออกหมดเหลือแต่ที่เปล่าตั้งอยู่ระหว่างป่าโกงกางตามธรรมชาติ การวิจัยทำโดยมีการปักฝักโกงกางโดยเจ้าหน้าที่หนึ่งแปลง แต่อีกแปลงไม่มีการกระทำใดๆเลย ขอให้ฝักโกงกางจากป่าที่แวดล้อมอยู่ตกลงมาขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติ เวลาผ่านไปปรากฏว่า แปลงที่มีการช่วยปลูก ฝักโกงกางเริ่มแตกใบเจริญเติบโตสวยงาม ขณะที่แปลงที่ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ มีฝักโกงกางตกลงมาและงอกเป็นต้นอ่อนน้อยมาก จึงเป็นข้อสรุปว่า แม้โกงกางจะสามารถกระจายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติ แต่ก็ไม่รวดเร็วเท่ากับการช่วยปลูก ในกรณีที่ป่าโกงกางผืนนั้นโดนทำลายไป ขณะเดียวกันศัตรูตามธรรมชาติของฝักโกงกาง คือแม่หอบ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าชายเลนชนิดหนึ่งที่ชอบกัดแทะฝักโกงกาง นอกเหนือจากลิงแสม ที่มักจะมาคอยถอนฝักโกงกางทิ้งเป็นประจำ เจ้าหน้าที่ศูนย์ได้นำเราไปดูต้นโกงกางที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งปรากฏอยู่ที่ป่าชายเลนเหงาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น บริเวณโดยรอบแวดล้อมด้วยต้นโกงกางขนาดใหญ่ประมาณ2 คนโอบกระจายอยู่หลายต้น ว่ากันว่ามันมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี ลำต้นสูงใหญ่ชูกิ่งขึ้นรับแสง พอๆกับรากของมัน ซึ่งส่งสายระเกะระกะราวใยแมงมุม ป่าโกงกางผืนนี้คงสร้างอินทรีย์สารหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตมามากมาย แต่เป็นที่น่าเสียใจว่าเมื่อเราเดินลึกเข้าไป เรากลับพบร่องรอยการตัดไม้ชนิดนี้กระจายเป็นหย่อมๆ หลายต้นจึงเหลือเพียงตอไม้ที่รอวันแห้งตาย กว่าคนไทยทุกคนจะรู้ตัวว่า บัดนี้ระบบนิเวศอันยิ่งใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา กำลังจะล่มสลาย ก็เกือบจะสายเกินแก้ จนกระทั่งกรมป่าไม้ได้จัดตั้งศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าชายเลนขึ้น เพื่อเป็นแหล่งผลิตกล้าไม้ให้กับหน่วยงานต่างๆที่มีความประสงค์จะนำไปปลูกในป่าชายเลน เป็นการช่วยเร่งฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนให้เพิ่มเร็วขึ้น คุณสมศักดิ์พิริยะโยธาหัวหน้าศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าชายเลนที่2พังงาได้กล่าวว่า
ไม้ป่าชายเลนมี ระยะเวลาในการที่จะ หมุนเวียนนำไปใช้ได้ก็อยู่ในเกณฑ์ระหว่าง 10-15 ปี แต่ปัจจุบันนี้กรมป่าไม้ได้ กำหนดให้มีการใช้ ไม้เศรษฐกิจเพื่อใช้ในทางเศรษฐกิจอยู่ในวงรอบประมาณ 15 ปีครับ
การปลูกป่าชายเลนทดแทนพื้นที่ที่สูญหายไปตามธรรมชาติได้เริ่มขึ้นแล้วในหลายพื้นที่ ชาวบ้านคือกำลังสำคัญกำลังหลักที่เข้ามาเป็นเรี่ยวแรงช่วยเหลือกันเต็มที่ เพราะต่างตระหนักถึงความสำคัญของป่าชายเลน และได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น หากป่าชายเลนถูกทำลายหมดไป ป่าปลูกหลายโครงการกำลังหยั่งรากเติบโตอย่างงดงาม ทุกคนต่างรอคอยด้วยความหวังว่า สักวันหนึ่งในอีกไม่ช้า ผืนป่าชายเลนผืนใหม่จะเติบโตขึ้นแทนที่ป่าเก่าที่ถูกทำลายไป และเมื่อถึงวันนั้น อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ผืนนี้จะกลับมาเป็นอาณาจักรแห่งสรรพชีวิต สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ทุกคนตลอดไป แม้มันจะต้องใช้เวลาสักหน่อยก็ตาม แต่มันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว